เป็นจั่งใดล่ะ ผู้เพิ่นถืกงูกัดอะ ปลอดภัยแล้วบ่ นี่ที่แสดงว่าบ่รู้พี่น้อง มันคือน้ำกระรวดเฮียนใหญ่ เพราะสายกลางดึกมาก มีคนถืกงูกัดว่าซั่นพี่น้อง ก็ช่วงหน้าฝน ผู้ใดมีห้องน้ำห้องอิหยังอยู่ทางนอกอะ ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้อง ฝนตกมันชุก ทีนี้งูมันก็เข้าไปซ่อนตัว แล้วก็คือคนเนาะไปเข้าฮ่มแหม มันเย็น ระมัดระวังเด้อพี่น้อง เปิดประตอกประตูบ้านไว้ก็บ่จำเป็นก็บ่เปิดดีกว่า ย้าน ย่างหน่อยทีเดียวเลยวะ
ฮะ
ย่าง อย่าหั่นน่ะ
ย้าน ภาษาไทยคือกลัว
ย่างไหม
ฮะ
ย่างซี้นไหม
อยู่ไส
นั่นเลย
บัว
ย่างน่ะสิได้แล้วว่าจั่งซี้ มันย่าน
เอาติ
<laughs> ย่างซี้นไหม โอ้ย
นี่ว่าถามว่าย้านคือหยัง
ได้กินบ่เนาะ นี่นะ
นี่ว่าถามว่าย้านคือหยังเนาะ ก็อธิบายสู่ฟังตั๊ว
ว่าซั่นก็ไปเอาซี้นกับเขียงมาไปได้สิ
ภาษาไทย ย้านคือกลัว
มื้อนี้ช่วงที่บ่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย แล้วสิไปหั่นอยู่บ่
อืม
ซี้นน่ะ
ไปหั่นตั๊ว
ไปแม่ ลูกมา สิอิ่มก่อนเนี่ย นี่คือแหละพี่น้อง ใส่ง่ายง่าย บอกให้ลูกปั๊บเว้ย
ให้ขาติดมือ
บ่เคยว่าบ่เด้อ ล้างถ้วยล้างชามคือกัน บ่เคยว่าบ่เคยจ่มให้เมีย เฮ็ดส่วนเมียดีคัก นะ